ครับสำหรับสนามที่1ครับ จะทำการแข่งขัน3ครึ่งเวลาการแข่งขันครับเริ่มก่อนเลยครับ หน้าเป้าครับ1ตำแหน่งครับท่านรัชภูมิวางคอร์สลึกทิ้งไปเสาไกลครับเก็บบอล2ครับสวยครับท่านอภิชัยวิไรเนตครับ 2-1 ครับโดนเข้าไปสันวิระยะเลยครับโอ้โหลูกนี้ก็เป็นแอสซิสต์ที่ยอดเยี่ยมครับของท่านระวินถนอมสิงห์ครับตกไปที่ท่านรัช ภูมิครับย้อนกลับมาครับที่ท่านอภิชัยวิไลเนตรครับท่านรัชภูมิครับ โอ้3 พาร์ท 4 พาร์ทจบเลยครับผู้เล่นแนวรับแผงหลังครับขึ้นมาเติมแล้วครับผู้เล่นของ เจาะทะลุช่องครับท่านรัชภูมิล็อกด้วยซ้ายแล้วปั่นเลยครับมาลูกนี้โดนเข้าไปบีบครับสปินหนีขึ้นมาครับท่านบัญชาครับแล้ว 2-1 ครับอภิชัยวิไลเนตรครับเก็บบอล2แล้วกดด้วยซ้ายครับโอ้โห ลูกนี้เป็นลูกเก็บตกเลยครับเป็นลูก rebound เลยครับบริเวณระยะแค่12หลาครับท่านจิตตาพรท่านรัชภูมิครับแนวรับแผงหลังก็ถือว่าทำได้ดีแล้วครับจังหวะบอลหล่น เอาครับท่านจักริดครับพยายามที่จะสอดขึ้นมาเติมจากด้านขวาท่านพลเอกทวีศักดิ์มณีวงศ์แล้วกดด้วยซ้ายโอ้โหลูกนี้ครับไม่จับเลยครับคอด้วยซ้ายสุดยอดครับยิงได้ดีเซฟได้เยี่ยมครับรายการนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงครับจากท่านธีรชัยวุฒิธรรมครับท่านนายกสมาคมกีฬา กรุงเทพมหานครนะครับเข้าร่วมทำการแข่งขันด้วยครับโอ้โหแล้วซ้ายเลยครับโอ้โหหลุดนิดเดียวเท่านั้นเองครับ อภิชัยวิไลเนตรครับหมดเวลาการแข่งขันครับในครึ่งเวลาแรกครับสกอร์2-0ครับ เข้าสู่การแข่งขันครับในครึ่งเวลาที่2ครับหลังจากผ่านการแข่งขันครับในครึ่งเวลาที่1ครับศีรษะก่อนครับไปแล้วครับท่าน พลอากาศโทครับสอนสิทธิ์ครับกิติพลสปินหนีขึ้นมาด้านขวาแล้วถึงก่อนหรือเปล่าครับจะกดด้วยขวาเข้าเหลี่ยมสุดท้ายล็อกแล้วหยอดเลยครับโอ้โห คลาสสิกเลยครับลูกแรกสัมผัสแรกเลยครับเปลี่ยนตัวลงในครึ่งเวลาหลังครับเป็นสัมผัสแรกเลยครับในการมีส่วนร่วมกับเกมครับในครึ่งเวลาที่2ครับเปลี่ยน3ตำแหน่งลงมาแล้วครับ โอ้ลูกนี้ครับมุมแคบเลยครับอดุลจะใช้โควต้าแล้วครับ เอาครับจบไหมครับโอ้โห ประกรณ์เมฆเจริญครับเก็บตกครับจาก2กองกลางคู่ในครับบัญชาและพันทัศน์ครับกดด้วยขวาเลยครับประกรณ์เมฆเจริญนะครับเป็นผลงาน2ประตูครับของซุปเปอร์ซับครับทิพย์ดาราและประกรณ์เมฆเจริญ ท่านไตรรัตน์ฉัตรแก้วครับเมื่อสักครู่ ขึ้นเกมมาครับสวยเลยครับเอาเลยครับธีรพลขุนเมืองจบไม้เลือกล็อกแล้วเข้าซ้ายมีตำแหน่งกันน้องบอล โอ้โหสกอร์แรกครับ first score เลยครับของ NDC 4 ครับการส่องบริเวณนอกกรอบเขตโทษเล็กน้อยครับบอลหนีมือผู้รักษาประตูเข้าไปครับปลดล็อกแล้วนะครับธีระพลขุนเมืองครับอดีตผู้เล่นธนาคารกรุงเทพและชุดนี้คือชุดสำคัญแล้วครับสำหรับการเติมเกมรุกและการกดดันเกมรับอย่างต่อเนื่องครับโอ้เดลงวิทย์อุ่นแสงจันทร์ครับโดดขึ้นไปหลอกเลยครับครับหมดเวลาการแข่งขันครับในครึ่งเวลาที่2ครับ1ประตูครับจากท่านธีรพลขุนเมืองครับของ NDCC ครับ ดึงย้อนกลับมาแถว2เติมโอ้ยดันขึ้นไปสู่นรงวิทย์อุ่นแสงจันทร์โอ้สอดขึ้นมาจากแนวรับแผงหลังครับมีพื้นที่ในการของบอลครั้งเดียวเท่านั้นเองครับจังหวะแต่งบอลแรกก่อนครับก่อนที่จะวางสัมผัสโฟกัสตำแหน่งเท้าหนีมือผู้รักษาประตูเข้าไปครับแต่รัชชัดแก้วครับหมายเลข25บอลเลี้ยวหนีขึ้นมาครับดันขึ้นมาสูงเลยครับให้พี่หมูนี่ลงมาซ้อนครับยืนด้านหน้าของท่านสุทนเอาครับเอาแล้วครับทิพย์ดารา ดวล1-1ครับจบโดยทิพย์ดาราและขึ้นไปกดดันครับท่านทวีศักดิ์มณีวงศ์ครับสนามแห่งนี้ก่อนครับก่อนนัดชิงชนะเลิศครับ รูปแบบการเล่นระบบและความเข้าใจในเกมครับสุภาพบุรุษอาวุโสครับทั้งสองทีมครับวันนี้ เลือกครับเคาะสั้นครับทิพย์ดาราด้านบนมีตัวเลือกครับ เปิดมาให้กับ สอนสิทธิ์ กิติพลครับเข้าซ้าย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 โอ้โหหาตำแหน่งการวางเท้าจนได้เลยครับพี่โอครับแผงหลังก็ถือว่าทำได้ดีแล้วล่ะครับพี่ๆทุกๆท่านทุกๆตำแหน่งนะครับทำได้ดีแล้วล่ะครับ ครับก่อนใช้โควต้าเลยครับทิพย์ดารานครับหลุดขึ้นมาจ่ายสั้นแล้วซ้ายปากกอดเมฆเจริญจบไหมเลือกซ้ายให้บอลมาแถวสองและยัดด้วยซ้ายการสร้างสรรค์ครับของประกรณ์เมฆเจริญและจบโดย เอาครับบอลกระดอนย้อนกลับมาเก็บบอลสองเลือกตักมาสามเหลี่ยมเสาไกลลอยตัวขึ้นไปเลยครับโอ้โห นิดเดียวเท่านั้นเองครับ โอ้เซฟด้วยสายตาครับผู้รักษาประตูครับขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับสุภาพบุรุษวปอครับ NDC 3 และ NDC 4 ครับภาพลักษณ์ที่สวยงามครับ8-1ครับ NDC 3 8 NDC 1 ครับ